And just hold you, tease you, squeeze you, tell you what's been on my mind. I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah. We need to link up right now, nah.
สวัสดีค่ะ จอยนะคะ สวัสดีสมาชิกชาว Agel ทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ จอยเองนะคะจะมาทำการอธิบายนะคะ หรือว่าแฉเกี่ยวกับ Shampoo ของเรานะคะ ว่า Shampoo และ Conditioner นะคะ ตัวใหม่ของ Agel นะคะ ที่เป็นที่ล่ำลือกันมากเลยค่ะ ยอดขายพุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าเราค่ะ ใช้ครั้งแรกนะคะ ก็เห็นผลทันทีค่ะ บางคนชอบมาถามนะคะว่า เอ๊ะ ใน Shampoo นะคะมันมีอะไรดีบ้างนะคะ ตัวนี้จอยก็เลยจะมาชี้แจงแถลงไขให้เพื่อนๆสมาชิกชาว Agel นะคะ ได้นำวิดีโอนี้นะคะ ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆใหม่นะคะ หรือผู้มุ่งหวังนะคะได้นำไปใช้แล้วก็ได้เรียนรู้กันทางออนไลน์นะคะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ Ageless Shampoo and Conditioner ของเรานะคะ จุดเด่นหลักๆอยู่ ห้า จุดนะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ ที่สำคัญก็คือเราจะบำรุงอย่างล้ำลึกนะคะ ด้วยนาโนวิตามินซีและ E นะคะ ซึ่งจะเข้าไปด้วยอนุภาคของนาโนนะคะ จะเข้าไปช่วยผมเราเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ คือบำรุงได้ล้ำลึกมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะ มีวิตามิน บี ห้า นะคะ ซึ่งช่วยลดการระคายเคืองค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะ ลองใช้ Shampoo Agel นะคะ ตัวนี้จะมีวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยทำให้หนังศีรษะของคุณนะคะ สะอาดแล้วก็ดูแลหนังศีรษะได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยให้กับสำหรับคนที่อาจจะผมเสียนะคะ หรือว่าอยากดูแลผมให้มากขึ้นเนี่ย เราจะมี Keratin Complex นะคะ ซึ่ง Keratin Complex ตัวนี้จะเป็นการรวบรวมอนุภาคของเคราตินทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี้นะคะ ทั้ง สาม ตัวนะคะ ทั้งเป็นขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดเล็กสุดเนี่ยเรียกว่า oxidized keratin ค่ะ ซึ่งจะเข้าไปช่วยแกนผมของคุณให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน hydrolyzed keratin ค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยเคลือบนะคะ ให้ผมของคุณเนี่ยมีกระดูกผมที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือตัวเคราตินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยปิดเกล็ดผมนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่อง ผมไม่สม่ำเสมอนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากใช้ตัว Shampoo และ Conditioner ของ Agel แล้วนะคะ คุณจะสัมผัสได้แต่ครั้งแรกเลยนะคะ ว่าผมคุณเนี่ยเป็นประกายเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในสูตรของ Agel ตัวนี้นะคะ จะมี Protective Shine Cream นะคะ ซึ่งช่วยดูแลปกป้องผมคุณจากมลภาวะนะคะ ที่สำคัญก็คือสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่ชอบไดร์ผมหรือว่าชอบหนีบผมนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเดียวที่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่จะช่วยป้องกันผมคุณนะคะ จากความร้อนนะคะ คุณจะสัมผัสได้ว่าผมคุณเนี่ยจะเป็นประกายเงางามสำหรับท่านไหนที่ทำสีผมนะคะ สังเกตว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันหรือปกป้องไม่ให้สีผมเปลี่ยนเร็วนะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สุดยอดมากๆเลย นะคะ สินค้าของ Agel นะคะมีจำหน่ายและสามารถหาซื้อได้กับสมาชิกทั่วไปนะคะ เวลาใช้เนี่ยเราใช้แค่ประมาณเหรียญสิบเองนะคะสำหรับคนผมประมาณจอยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนผมน้อยกว่านี้ก็สามารถใช้น้อยกว่านี้ได้ แล้วก็เวลาสระหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดสระผมแล้วเนี่ยปกติถ้าคนเหงื่อออกบ่อยๆนะคะ มันจะวันเว้นวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Agel เนี่ยสามารถที่จะสระผมแล้วอยู่ได้นานขึ้นนะคะ หนังศีรษะคุณจะสะอาดแล้วหลังสระผมค่ะ มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ ผมนะคะจะมีกลิ่นหอมของ Shampoo เนี่ยติดอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเป็นคุณสมบัติพิเศษมากๆเลยนะคะ ค่ะราคานะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นราคาทั่วไปติดข้างขวดนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทั้ง Shampoo แล้วก็ Conditioner เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากได้ส่วนลดนะคะ ติดต่อกับสมาชิก Agel ได้เลยค่ะ วันนี้ Agel ออนไลน์แค่นี้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ
I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up right now, nah, nah.